นายคิงแมนนะครับได้ใส่ชุดอวกาศของนาซาเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเริ่มนับถอยหลังแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเรามาดูไกลๆดีกว่าจรวดกำลังปล่อยนะ เฮ้ย ปล่อยแล้ว
คำเตือนนะครับคลิปต่อไปที่คุณกำลังได้รับชมอยู่นะครับอาจจะไม่มีวิดีโอตัวของผมจริงๆนะครับผมเพราะเนื่องจากผมเผลอเสือกลบวิดีโอตัวผมทิ้งไว้ แม่งเหี้ยมาก
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะพบกับผมอีกแล้วนายคิงแมนคนเดิมกันอีกแล้วนะและตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Space Sailor นะครับหรือว่ากาลาสีอวกาศนะเกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นนักบินอวกาศของนาซานะครับที่ต้องไปสำรวจดวงจันทร์นะเรามาดูซิว่าเกมนี้มันจะน่าสนใจสักแค่ไหนกันเชียวนะเอาเลยครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮ้ยแต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนนะ หรือแบบมันเป็นแบบนี้หรือว่ายังไงกันแน่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งนะผมว่านะแต่ไม่มีจรวดเลยนะ ไหนวะจรวดไม่มีนะครับน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นเกาะนะครับ จรวดน่าจะอยู่อีกที่หนึ่งนะอันนี้ผมเดานะ ครับท่านผู้ชมนะเฮ้ยอันนั้นมีชุดอวกาศวะชุดนักบินอวกาศนะเฮ้ยชุดนี้อย่างเท่เลยผมว่านี่นะเฮ้ยผมว่าผมชอบส้มมากกว่านะ ชอบชุดส้มมากกว่านะผมว่ามันเหมือนชุดแบบนักบินอวกาศที่แท้จริงนะครับอันนี้มันน่าจะเป็นไอชุดขาวชุดนี้มันน่าจะเป็นชุดทำภารกิจนะครับท่านผู้ชมนะ นายคิงแมนนะครับได้ใส่ชุดอวกาศของนาซาเลยนะครับทุกคนนะ เฮ้ยเรือ เอ้ยแล้วเขาจะไปไหนกันนะเราไปได้ไหมเอ้าเฮ้ย มันขับถอยหลังเหรอเรือฮะ เฮ้ยแปลกเว้ยแม่งขับถอยหลังได้ไม่โคตรเฟี้ยวเลยนะ นี่คืออะไรอ่ะ เดินเรือเอ้ยมันขยับไม่ได้เดี๋ยวเดินเรืออ้าว ไปอัตโนมัติท่านผู้ชม เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยไม่ต้องขับเองด้วยเฮ้ย อ๋ออันนี้จะเป็นเกาะที่แบบว่ามีจรวดนะครับ มีจรวดทิ้งไว้นี่หุ้ย เฮ้ย เราได้ดู จุดปล่อยจรวดนะครับตรงนี้นะควันเต็มเลยอ่ะอุ้ยไม่เหมือนเป็นเหมือนพายุควันเลยท่านผู้ชมโอ้โห เอ้าเขาไปกันแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเราตกเครื่องนี่หว่า อุ้ยสวยแล้วเราตกเครื่อง แม่งเอ่ย มีเที่ยวบินที่ปลอดภัยว้าวเที่ยวบินที่ปลอดภัยนี่เหรอเนี่ยเที่ยวบินที่ปลอดภัยนะ ปลอดภัยจริงป่ะเถอะปลอดภัยจริงป่ะ ข้อควรระวังนะครับระเบิดจรวดนะครับโปรดถอยหลังกลับเพื่อความปลอดภัยนะครับเมื่อเริ่มนับถอยหลัง อ๋อก็เมื่อกี้นี่ไงเวลาจรวดปล่อยนะเราต้องอย่าถอยหลังนะครับ อะไรวะ โอเคไอ้ตรงนี้คืออะไรตรงนี้น่าจะเป็น ลิฟต์เหรอขึ้นไปดิ อ๋อนี่ไงลิฟต์ลงมาแล้ว ลิฟต์ลงมาแล้วไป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 มานี่ไปขึ้นไปเปล่าหนู หนูพาพี่ไหมเนี่ยเร็ว ไปดิอ้าวเขาไม่ขึ้นนะ โอเคนะมาไม่ทันนะครับผมท่านผู้ชมนะเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอมาขึ้นมาไปเพื่อน ไปเร็ว เฮ้ยตอนนี้เรามีลูกเรือเพิ่มนะครับ อันนี้กดอะไรกดลิฟต์ลงเหรอหรือว่ายังไง ไหนวะอ้าวลิฟต์ขึ้นบน ต้องกดลิฟต์ลงมานะ กดลิฟต์ลงมาเร็ว come on man ลงมาเร็ว เฮ้ยออกมาดิเร็วเร็ว เร็วอย่าลิฟต์ทับนะเอ้าก็มึงไม่ออกไงลิฟต์มันถึงไม่ลงมาไอ้หนู เร็วเอ้ยทับเอ้ยตาย เอ้ยตายไปเนี่ย เอ้ยไม่ตายไม่ตายมาเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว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 ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยตอนนี้ขึ้นแล้วว่ะไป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 เดี๋ยวจรวดมันปล่อยนะแล้วไม่มีโอกาสได้ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ย เฮ้ยเสียง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยผมขอไปด้วย <laughs> ไอ้เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันเอ้าแล้วทำไมนั่งแบบนี้อ๋อ คือเวลานั่งจรวดนะครับของจริงมันน่าจะเป็นแบบนี้นะ เฮ้ยเริ่มนับถอยหลังแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเรามาดูไกลๆดีกว่าจรวดกำลังปล่อยนะ เฮ้ย ปล่อยแล้ว จรวดได้ทำการปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะ สหรัฐได้ทำการปล่อยจรวดแล้วว้าว อุ้ย เรากำลังออกจากชั้นบรรยากาศโลกนะครับตอนนี้นะเรากำลังจะไปสู่อวกาศที่ไกลโพ้นนะครับท่านผู้ชมนะ ว้าวอุ้ย อุ้ยโคตรเหมือนของจริงเลย เอ้ยแบบนี้ทำดีจังวะ ทำดีจะจัดเลย เริ่มใกล้แบบว่า ใกล้ออกนอกโลกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้นี่อะไรวะไอ้อะไรตกมาวะคนเหรอ อ๋อไม่ใช่มั้งมันอาจจะเป็นแบบว่าเขาไปสำรวจแล้วแล้วเขาก็ เอายานลงมาเนี่ย หรือเปล่าวะหรือคนโดดลงมาวะ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังออกจากชั้นบรรยากาศโลกแบบทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยแล้วนะ เพื่อตะลุยเข้าไปสู่อวกาศนะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ย เฮ้ยดูเราข้างในดิดูเราข้างในดิเป็นไงวะเฮ้ยดูดิท่านผู้ชม ผมกำลังนั่งกับ ลูกเรือผมนะดูดิเห็นท่านเห็นปะเห็นชัดปะนี่ไงผมกำลังนั่งหู เรากำลังตะลุยอวกาศกันเจ้า เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ อ๋อไอตรงนี้หลุดไปแล้วนี่เขาเรียกไงอ่ะไอตรงจรวดนะครับที่ทำการปล่อยตัวเรานะครับ ทำการปล่อยตัวเราขึ้นมาชั้นบรรยากาศนะครับตอนนี้ได้หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ๋อใช่เวลาจรวดมันขึ้นไปอะของจริงมันจะแยกชิ้นออกนะ ถ้าใครรู้แลกเปลี่ยนวิทยาศาสตร์กันได้นะครับใต้คอมเมนต์ผมได้นะ ถ้าใครรู้นะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้เลยผมแบบมีความรู้ที่น้อยนิดมากเลยเว้ยเกี่ยวกับพวกนี้นะ แต่ผมชอบ มันเป็นอะไรที่เปิดโลกดีนะเปิดโลกไปใหม่อ่ะ เฮ้ยอันนี้มันไอ้นี่ด้วยว่า เฮ้ยแล้วนี่ปล่อยอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้แยกชิ้นส่วนยานนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมีการแยกชิ้นส่วนยานเกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะ น่าจะปล่อยส่วนยานที่แบบว่าสามารถลอยตัวในอวกาศได้นะครับท่านผู้ชมเหมือนเป็นยานหลักนะ น่าจะปล่อยตัวยานหลักนะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ย โคตรฟิลเลยว่ะ แสดงว่าคนทำแมปนี้นะน่าจะ รู้เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับพวกอวกาศเกี่ยวกับพวกยานพวกนี้นะผมว่าสุดยอดนะสุดยอดนะเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟนี้สุดยอดมากแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ ชอบ แนวแบบตะลุยอวกาศนะจรวด นาซาอะไรนะ คุณควรเล่น map นี้เลยครับของ Roblox นะแนะนำเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ย โคตรเฟี้ยว เฮ้ยเราดูข้างในเราดิ ดูข้างในดิ โอ้โหสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอ่ะเฮ้ยจรวดสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เฮ้ยแยกแล้วเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามันชน แม่งเลย อ๋อมันไอ้นี่ปะมันคือชิ้นส่วนของเราเหรอที่หลุดไปเหรอ แม่งเลยกูคิดว่าอะไรมาชนกูวะ เฮ้ยเหมือนดาวเทียมเลย เฮ้ยตอนนี้ยานเหมือนดาวเทียมเลยนะครับท่านผู้ชมไอ้ตรงแผงตรงข้างๆนี้นะไอ้ตรงสี่แผ่นนี้นะครับท่านผู้ชมนะผมเดาไว้เลยนะมันเดาเฉยๆนะครับท่านผู้ชมนะผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้ โซลาร์เซลล์ป่ะเก็บพวกพลังงานป่ะหรือสัญญาณอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นแผ่นเดียวกับที่ใช้กับดาวเทียมนะครับท่านผู้ชมนะ อ้าวเฮ้ย ตอนนี้เราอยู่สถานีอวกาศเหรอ อะไรอ่ะ มันคืออะไร เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่สถานีอวกาศนะครับ อ๋อนี่ไงสถานีอวกาศ เป็นแบบเหมือนแบบสถานีแบบดาวเทียมนะเฮ้ยเราไอ้นี่อย่างนี้เราก็ลอยตัวอยู่ดิเฮ้ยมันเหมือนในนี้เลยเหมือนในสารคดีเลยเหมือนในหนังเลยอ่ะหนังพวกอวกาศตะลุยอวกาศนี่แม่งเหมือนจัดเลย มันแบบเหมือนเป็นแบบห้องๆที่มันลอยนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่านี้มันไม่มีแรงดึงดูดนะครับ เฮ้ยใช่ว่ะโอ้ยใช่เลยนี่ไงเฮ้ยมีธงด้วยมีประเทศไทยไหมไม่มี ที่แน่ๆก็คือมีสหรัฐกับญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมนะ รัสเซียนะครับกับอังกฤษนะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ยอุ้ยเจ๋งว่ะ อุ้ยแบบนี้เจ๋งดี เครื่องเล่นเพลงเฮ้ยเครื่องเล่นเพลงเหรอ ไหนซิเครื่องเล่นเพลงเหรอ รหัสเพลง รหัสอะไรวะ ไอ้ลองพิมพ์ไปดิลองพิมพ์เนี่ยเลขนี้ไปดิ990ดูดิ กูปิดเลยกูรู้ว่าเพลงอะไร Final Fantasy กูปิดเลยอย่ากูนี่โดนลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่มีทางโหเอากาศจะเล่นกูแล้วเหรอสถานีอวกาศจะเล่นกูแล้วเหรอ ไม่เอานะ ผมจะบอกว่ามันมีคลิปหนึ่งเว้ยที่ผมทำไว้มันเป็นคลิปผีเว้ยใน Roblox นี่แหละแล้วทีเนี้ยผมไปใส่เพลงที่มันแบบว่ามีลิขสิทธิ์เว้ยโดยคนที่ผมไม่รู้อะแม่งไงโดนเลยขึ้นมาเลยในเนี่ยในช่อง YouTube นะ เพลงลิขสิทธิ์มันขึ้นมาเป็นลิขสิทธิ์ผมเลยแบบชิบหายแล้วแล้วกูก็เสือกลบคลิปเก่าออกไปด้วยเคยรับการลบแม่งไปเลยทีนี้ อันนี้คืออะไรอะ สำรวจดวงจันทร์นะ อันนี้คืออะไรอ๋อเหมือนที่นั่งตรงนั้นนี่ อุ้ย เฮ้ยตอนนี้เราเอาอยู่เราออกนอกสถานีแล้วนะท่านผู้ชมนะอยู่นอกสถานีเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยเนี่ยสถานีอวกาศท่านผู้ชม เฮ้ย ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้แล้วเขาอยู่กันอย่างนี้จริงเหรอ เจ้า เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ แสดงว่าคนทำแบบนี้แม่ง คือมีความรู้ทางด้าน นี้แน่เลยอ่ะ โหต้องละเอียดมากเลยเนี่ยไอ้น้อง